อินเดียเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ประเพณี และศาสนา เป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก ท่ามกลางภาพลักษณ์ที่สวยงามของอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ ความศรัทธาแรงกล้า และวัฒนธรรมที่ยาวนาน แต่กลับมีอีกด้านหนึ่งที่มืดมนและซ่อนอยู่ ซึ่งนั่นก็คือปัญหาทางสังคมและการละเมิดสิทธิที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่โดยด้านมืดของคนอินเดียมักจะถูกละเลยหรือไม่ถูกพูดถึง ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจด้านมืดของคนอินเดีย โดยเน้นถึงพฤติกรรมหรือค่านิยมที่มีผลกระทบเชิงลบในสังคม และเหตุผลที่พวกเขาทำเช่นนั้น ซึ่งหากผมพูดถึงด้านมืดของคนอินเดีย เชื่อเลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะสงสัยว่าทำไมปรากฏการณ์เหล่านี้ถึงเกิดขึ้นได้ และอะไรคือความเป็นมาเบื้องหลังที่อยู่ในสังคมอินเดียซึ่งด้านมืดของคนอินเดียมันจะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER เอ็กซ์ วัน กันด้วยนะครับ การกดขี่วรรณะ ระบบวรรณะในอินเดียมีต้นกำเนิดมาจากศาสนาฮินดู ซึ่งก็แบ่งคนออกเป็นวรรณะต่างๆตามกำเนิด วรรณะสูงสุดก็คือวรรณะพราหมณ์ ซึ่งก็เป็นวรรณะของนักบวชและครู ในขณะที่วรรณะอื่นๆตามลำดับก็คือวรรณะกษัตริย์ วรรณะแพทย์ฤษฎี และวรรณะศูทร อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในระบบวรรณะนี้เลย เรียกว่าทลิตหรือว่าวรรณะจันทานซึ่งก็มักจะถูกมองว่าเป็นคนนอกคอกและถูกเลือกปฏิบัติอย่างรุนแรง การกดขี่วรรณะเนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในอินเดียจนถึงปัจจุบันนี้ แม้ว่าจะมีกฎหมายและนโยบายที่พยายามลดการเลือกปฏิบัติแล้วก็ตาม แต่ในความเป็นจริงการแบ่งแยกวรรณะก็ยังคงมีอยู่ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ผู้คนยังคงถือปฏิบัติตามธรรมเนียมแบบดั้งเดิมอย่างเคร่งครัดคนในวรรณะที่ต่ำกว่าเนี่ยก็จะมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาการงานหรือแม้แต่การบริการสุขภาพเนี่ยน้อยลง พวกเขาก็ยังคงถูกกีดกันไม่ให้เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมบางอย่าง รวมถึงการนมัสการในวัดหรือว่าการร่วมงานแต่งงานของคนในวรรณะที่สูงกว่า ซึ่งเหตุผลหนึ่งที่การกดขี่วรรณะยังคงมีอยู่เพราะว่าระบบวรรณะเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างทางสังคมที่หยั่งรากลึกมานานกว่าพันปี การเปลี่ยนแปลงนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยากมากแม้ว่าคนอินเดียเนี่ยจะมีการพัฒนาในด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยีแล้วก็ตาม แต่ระบบวรรณะนั้นก็ยังคงฝังอยู่ในวิถีชีวิตของคนจำนวนมาก ซึ่งทำให้การแก้ไขปัญหานี้เป็นไปได้อย่างช้าๆ และมีความขัดแย้งทางสังคมเกิดขึ้นเป็นประจำ ความรุนแรงทางเพศและการปิดบังเรื่องเพศ ความรุนแรงทางเพศเนี่ยเป็นปัญหาที่รุนแรงในอินเดียมาก ซึ่งได้กลายเป็นข่าวใหญ่หลายครั้งในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา การล่วงละเมิดทางเพศและการข่มขืนก็ยังคงเป็นภัยคุกคามที่สำคัญต่อผู้หญิง แม้ว่าจะมีกฎหมายที่เข้มงวดขึ้นและการรณรงค์สาธารณะเพื่อเพิ่มความตระหนักรู้ แต่ปัญหานี้ก็ยังไม่ลดลง นอกจากนี้การถูกปิดบังเรื่องเพศในสังคมอินเดียทำให้ปัญหานี้ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความรุนแรงทางเพศยังคงเกิดขึ้นในอินเดียก็คือการขาดการศึกษาและความเข้าใจเรื่องเพศที่ถูกต้อง เรื่องเพศยังคงเป็นหัวข้อที่ต้องห้ามในหลายครอบครัว การพูดถึงเรื่องเพศอย่างเปิดเผยถูกมองว่าเป็นสิ่งที่น่าอับอายและไม่เหมาะสม การที่เรื่องเพศถูกปิดบังไม่ให้พูดถึงในสังคมเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องเพศ และก็การให้ความรู้เรื่องการเคารพสิทธิของผู้อื่นเป็นไปได้ยาก และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือในสังคมอินเดียเนี่ยก็ยังมีความเชื่อและทัศนคติที่มีการแบ่งแยกเพศอย่างรุนแรง ผู้หญิงมักจะถูกมองว่าเป็นเพศที่ต้องเชื่อฟังและต้องปกปิดตัวเอง ขณะที่ผู้ชายเนี่ยถูกมองว่าเป็นเพศที่มีอำนาจมากกว่า การแบ่งแยกเช่นนี้ทำให้เกิดความไม่สมดุลในความสัมพันธ์ระหว่างเพศ และเพิ่มโอกาสในการเกิดความรุนแรงทางเพศขึ้น การละเมิดสิทธิมนุษยชนในเขตชนบท แม้ว่าการพัฒนาเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในเมืองใหญ่ของอินเดีย แต่ในเขตชนบทนั้นก็ยังคงมีปัญหาสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง ผู้คนในเขตชนบทมักจะถูกละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐาน ทั้งในการเข้าถึงการศึกษา การรักษาพยาบาล และการมีชีวิตที่ปลอดภัย นอกจากนี้คนในชนบทจำนวนมากยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มอำนาจหรือผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น ซึ่งมักจะใช้อำนาจนั้นในการกดขี่หรือข่มเหงประชาชน การละเมิดสิทธิมนุษยชนในชนบทเกิดขึ้นหลายครั้งและหลายปัจจัย หนึ่งในนั้นก็คือการขาดการตรวจสอบและการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ที่ห่างไกล การที่คนในชนบทไม่มีการเข้าถึงข้อมูลหรือความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐ ทำให้พวกเขาเสี่ยงต่อการถูกละเมิดสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นการขาดการศึกษาและขาดความรู้ ทำให้คนในชนบทไม่สามารถเรียกร้องสิทธิ์ของตนเองได้ และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งก็เป็นผลมาจากระบบชนชั้นที่ฝังรากลึกในสังคมอินเดีย ความยากจนและการไม่มีโอกาสทางเศรษฐกิจทำให้คนในชนบทถูกกดขี่ โดยคนที่มีอำนาจหรือว่าทรัพยากรที่มากกว่า และการขาดการพัฒนาในพื้นที่ชนบทก็เป็นปัญหาที่ต่อเนื่องมาเป็นเวลานานและยากที่จะถูกแก้ไขแล้ว การทุจริตและการใช้อำนาจในทางที่ผิด สำหรับการทุจริตก็เป็นปัญหาใหญ่ในอินเดีย ไม่ว่าจะเป็นในระดับรัฐบาลหรือในภาคเอกชน การทุจริตส่งผลกระทบต่อทุกด้านของชีวิตผู้คน ตั้งแต่การเข้าถึงบริการของรัฐ การทำธุรกิจ ไปจนถึงการบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งการใช้อำนาจในทางที่ผิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วไปในอินเดีย ไม่ว่าจะเป็นการเรียกรับสินบน การโกงเงินทุนสาธารณะ หรือการใช้ตำแหน่งหน้าที่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวหนึ่งในสาเหตุหลักของการทุจริตในอินเดียเนี่ยก็คือความไม่โปร่งใสและการขาดการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ แม้จะมีกฎหมายและนโยบายที่พยายามปราบปรามการทุจริต แต่ในทางปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็ยังคงมีความล่าช้าและไม่เข้มแข็ง การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐหรือว่าบุคคลในตำแหน่งสูงเนี่ยสามารถหลีกเลี่ยงการถูกตรวจสอบหรือว่าลงโทษได้ทำให้การทุจริตนั้นยังคงเป็นปัญหาที่แพร่หลายในอินเดีย และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม การที่คนบางกลุ่มเนี่ยนะครับมีอำนาจและก็ทรัพยากรที่มากกว่าคนอื่นๆทำให้พวกเขาสามารถใช้ตำแหน่งและอำนาจของตนในการเอารัดเอาเปรียบคนที่อ่อนแอกว่าการทุจริตเนี่ยจึงไม่ใช่เพียงแค่การกระทำที่ผิดกฎหมาย แต่เป็นปัญหาทางโครงสร้างที่เกิดขึ้นจากความไม่เท่าเทียมในสังคมของอินเดีย การเลือกปฏิบัติต่อเพศในที่ทำงาน แม้ว่าจะมีกฎหมายและนโยบายที่ส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศในที่ทำงานแล้วก็ตาม แต่ในความเป็นจริงผู้หญิงในอินเดียเนี่ยก็ยังคงเผชิญกับการเลือกปฏิบัติและการถูกกดขี่ในที่ทำงาน ผู้หญิงจำนวนมากยังคงไม่ได้รับค่าจ้างเท่ากับผู้ชายสำหรับงานที่เหมือนกัน หรือถูกกีดกั้นไม่ให้ได้รับตำแหน่งที่สูงๆ นอกจากนี้ผู้หญิงก็ยังคงเผชิญกับการคุกคามทางเพศและการถูกเลือกปฏิบัติจากเพื่อนร่วมงาน โดยหนึ่งในเหตุผลหลักที่การเลือกปฏิบัติทางเพศยังคงมีอยู่ในที่ทำงานก็คือทัศนคติทางสังคมที่ยังคงมองว่าผู้ชายเนี่ยเป็นผู้นำและผู้หญิงเป็นผู้ตาม แม้ว่าจะมีกฎหมายที่พยายามส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศแล้ว แต่การปฏิบัติในที่ทำงานเนี่ยก็ยังคงมีความล่าช้าและไม่ทั่วถึง การที่ผู้หญิงต้องเผชิญกับความท้าทายมากกว่าผู้ชายในการได้รับการยอมรับและการเติบโตในสายอาชีพทำให้พวกเธอเนี่ยมักจะถูกกดดันและให้ลาออกหรือว่ายอมแพ้ในการทำงาน ซึ่งอีกปัจจัยหนึ่งก็คือการขาดการสนับสนุนจากนโยบายสาธารณะและสวัสดิการทางสังคม เพราะว่าผู้หญิงในอินเดียเนี่ยก็ยังคงมีภาระหนักในเรื่องของการดูแลครอบครัวและการทำงานบ้าน ทำให้พวกเธอมีเวลาและก็พลังงานน้อยกว่าผู้ชายในการพัฒนาตนเองในสายอาชีพ การที่สังคมไม่ให้ความสำคัญกับการแบ่งงานในครัวเรือนอย่างเท่าเทียม ทำให้ผู้หญิงเนี่ยต้องเสียสละโอกาสในการทำงานและการเติบโตในสายอาชีพของตนเอง ปัญหาการแต่งงานเด็ก การแต่งงานเด็กเนี่ยเป็นปัญหาที่รุนแรงในอินเดีย แม้ว่ากฎหมายจะกำหนดอายุขั้นต่ำสำหรับการแต่งงานเอาไว้ที่ สิบแปด ปีสำหรับผู้หญิง และ ยี่สิบเอ็ด ปีสำหรับผู้ชาย แต่ในทางปฏิบัติแล้วการแต่งงานเด็กก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายในอินเดีย โดยเฉพาะในชนบทและพื้นที่ที่ยากจน การที่เด็กผู้หญิงถูกบังคับให้แต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อย ทำให้พวกเธอเนี่ยต้องเสียโอกาสในการศึกษาและการพัฒนาตนเองนอกจากนี้การแต่งงานในวัยเด็กนั้นก็ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อสุขภาพและชีวิตของเด็กด้วย เนื่องจากพวกเธอยังไม่พร้อมที่จะมีครอบครัวหรือว่ามีลูก สาเหตุหนึ่งที่การแต่งงานเด็กยังคงมีอยู่ในอินเดียก็คือความยากจนและการขาดการศึกษา โดยพ่อแม่จำนวนมากที่ยากจนในอินเดียเนี่ยก็มักจะเห็นว่าการแต่งงานของลูกสาวตั้งแต่อายุยังน้อยเป็นวิธีการลดภาระทางเศรษฐกิจเพื่อให้ลูกสาวเนี่ยมีชีวิตที่มั่นคงแต่ในความเป็นจริงแล้วการแต่งงานตั้งแต่ยังเด็กเนี่ยมันก็ทำให้เด็กหญิงต้องเผชิญกับความยากลำบากในชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขาดการศึกษาและการขาดการเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิของเด็ก ทำให้การแต่งงานเด็กนั้นก็ยังคงเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ในบางส่วนของสังคมอินเดีย และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือประเพณีและความเชื่อที่หยั่งรากลึกลงไปในสังคม การที่เด็กหญิงถูกมองว่าเป็นภาระทางเศรษฐกิจ และการที่การแต่งงานก็ยังถูกมองว่าเป็นเป้าหมายสำคัญในชีวิตของผู้หญิง ทำให้การแต่งงานตอนเด็กเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องธรรมดาในหลายพื้นที่ การที่สังคมยังคงมีความคิดเช่นนี้ ทำให้การเปลี่ยนแปลงและการแก้ไขปัญหานี้เป็นไปได้ยาก ปัญหาการบังคับให้ทำงานหนัก สำหรับการบังคับให้ทำงานหนักหรือว่าการทำงานในสถานที่ไม่เป็นธรรมก็ยังคงเป็นปัญหาในอินเดีย โดยเฉพาะในเขตชนบทและอุตสาหกรรมที่ไม่เป็นทางการ ผู้คนจำนวนมากยังคงถูกบังคับให้ทำงานหนักในสภาพที่ไม่ปลอดภัยและไม่ได้รับค่าจ้างที่เหมาะสม โดยที่ไม่สามารถหลีกหนีหรือว่าเรียกร้องสิทธิ์ของตนเองได้ การที่พวกเขาถูกบังคับให้ทำงานในสภาพเช่นนี้ก็เป็นผลมาจากการขาดการศึกษาขาดทางเลือกและก็การไม่มีอำนาจต่อรอง ซึ่งสาเหตุหนึ่งที่การบังคับให้ทำงานหนักยังคงมีอยู่ในอินเดียก็คือความยากจนและก็การขาดการเข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจ คนที่ยากจนและไม่มีการศึกษามักจะต้องรับงานที่มีสภาพการทำงานที่ไม่เป็นธรรมเพียงเพื่อจะได้มีเงินเลี้ยงครอบครัว โดยการขาดการเข้าถึงข้อมูลและความรู้เกี่ยวกับสิทธิ์ของตนทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับไม่สามารถเรียกร้องค่าจ้างที่เหมาะสมหรือว่าสภาพการทำงานที่ปลอดภัยได้ และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือการขาดการบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพ แม้ว่าจะมีกฎหมายที่ห้ามบังคับใช้ทำงานหนัก แต่ในทางปฏิบัติแล้วการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็ยังคงมีความล่าช้าและไม่เข้มแข็ง การที่คนมีอำนาจสามารถหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษทำให้การบังคับใช้ทำงานหนักเนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาที่แพร่หลายในหลายอุตสาหกรรม การที่ปัญหานี้ยังคงมีอยู่ ส่งผลให้คนจำนวนมากเนี่ยต้องใช้ชีวิตในความยากลำบากและไม่มีโอกาสในการพัฒนาตนเอง ความยากจนและการขาดโอกาสทางการศึกษา อินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่มีความแตกต่างทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลระหว่างเมืองใหญ่ที่เจริญรุ่งเรืองและพื้นที่ชนบทที่ยากจน ปัญหาความยากจนเนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาหลักที่ทำให้เด็กจำนวนมากในอินเดียขาดโอกาสทางการศึกษา แม้ว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีโครงการและนโยบายเพื่อส่งเสริมการศึกษาในชนบทแล้ว แต่ในหลายพื้นที่การเข้าเรียนเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องที่ยากลำบาก เนื่องจากครอบครัวไม่สามารถจ่ายค่าเรียน หรือเด็กเนี่ยต้องออกจากโรงเรียนเพื่อช่วยเหลือครอบครัวในการทำงานหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ความยากจนและการขาดโอกาสทางการศึกษายังคงมีอยู่ ซึ่งก็คือการขาดการพัฒนาในพื้นที่ชนบท การที่ไม่มีโรงเรียนหรือสถานที่ที่มีคุณภาพใกล้บ้าน ทำให้เด็กเนี่ยต้องเดินทางไกลเพื่อไปเรียน ซึ่งในหลายกรณีพ่อแม่เนี่ยก็มักจะเลือกที่จะให้ลูกอยู่บ้านและช่วยทำงานมากกว่าที่จะส่งไปโรงเรียน ทำให้เด็กๆขาดการศึกษา และเด็กในชนบทเนี่ยก็ไม่มีโอกาสในการพัฒนาตนเอง และต้องอยู่ในวงจรความยากจนต่อไป อีกปัจจัยหนึ่งก็คือความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม เพราะว่าการที่ครอบครัวในชนบทขาดแคลนทรัพยากร ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถสนับสนุนการศึกษาให้กับลูกหลานได้อย่างเต็มที่ แม้ว่าจะมีโครงการช่วยเหลือจากรัฐบาลแล้ว แต่ในหลายกรณีความช่วยเหลือเหล่านั้นก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เด็กเนี่ยสามารถเรียนได้จนถึงระดับสูงขึ้น การที่เด็กในชนบทต้องเผชิญกับความยากลำบากในการเข้าถึงการศึกษา ก็ส่งผลให้พวกเขาไม่มีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิต และต้องอยู่ในความยากจนต่อไป การกีดกันชนกลุ่มน้อยและชนพื้นเมือง สำหรับอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์และหลายศาสนา แต่ว่าชนกลุ่มน้อยและก็ชนพื้นเมืองเนี่ยก็ยังคงเผชิญกับการถูกกีดกั้นและก็การละเมิดสิทธิ์อย่างรุนแรง คนเหล่านี้เนี่ยมักจะถูกกีดกันไม่ให้เข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจ การศึกษาและบริการสาธารณะ รวมถึงการถูกเลือกปฏิบัติในด้านต่างๆ อย่างเช่นการรับสมัครงาน การให้บริการสุขภาพ หรือแม้แต่การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม สาเหตุหนึ่งที่ทำให้การกีดกันชนกลุ่มน้อยและชนพื้นเมืองยังคงมีอยู่ในอินเดียก็คือความไม่เข้าใจและก็การขาดการยอมรับในด้านของความแตกต่างทางวัฒนธรรมและวิถีชีวิต คนกลุ่มน้อยและก็ชนพื้นเมืองเนี่ยก็มักจะมีวิถีชีวิตและความเชื่อที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ในอินเดีย ซึ่งมันทำให้พวกเขาถูกมองว่าเป็นคนนอกหรือไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมนั่นเองความแตกต่างทางวัฒนธรรมนี้ทำให้พวกเขาเนี่ยถูกกีดกันไม่ให้เข้าถึงโอกาสและสิทธิที่พวกเขาควรที่จะได้ และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือการขาดการสนับสนุนจากรัฐบาลและนโยบายที่ไม่เป็นธรรม การที่รัฐบาลเนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาชนกลุ่มน้อยและชนพื้นเมืองทำให้พวกเขาเนี่ยขาดการเข้าถึงทรัพยากรและโอกาสทางเศรษฐกิจ นอกจากนี้การเลือกปฏิบัติก็ยังคงมีอยู่ในหลายพื้นที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถเข้าถึงบริการของรัฐได้อย่างเท่าเทียม การที่คนกลุ่มน้อยและชนพื้นเมืองเนี่ยต้องเผชิญกับการกีดกันเช่นนี้ทำให้พวกเขาไม่มีโอกาสในการพัฒนาตนเองและชีวิตของพวกเขาเลย ปัญหาการใช้แรงงานเด็ก การใช้แรงงานเด็กเนี่ยเป็นปัญหาที่รุนแรงมากในอินเดีย โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทและอุตสาหกรรมที่ไม่เป็นทางการ เด็กจำนวนมากต้องทำงานในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมและไม่ได้รับการศึกษา เนื่องจากครอบครัวของพวกเขายากจนและไม่สามารถส่งลูกไปโรงเรียนได้ การที่เด็กต้องทำงานหนักตั้งแต่อายุยังน้อย ส่งผลให้พวกเขาไม่มีโอกาสในการพัฒนาตนเอง และต้องอยู่ในวงจรความยากจนต่อไปสาเหตุหนึ่งที่การใช้แรงงานเด็กยังคงมีอยู่ในอินเดียก็คือความยากจนและการขาดโอกาสทางการศึกษา และพ่อแม่ที่ยากจนเนี่ยก็มักจะต้องการให้ลูกช่วยทำงานเพื่อหารายได้เสริมเข้าครอบครัว การที่พวกเขาไม่สามารถส่งลูกไปโรงเรียนได้ เนื่องจากขาดแคลนทรัพยากรและก็การสนับสนุนจากภาครัฐ ก็เลยทำให้เด็กเนี่ยต้องทำงานตั้งแต่อายุยังน้อยและขาดโอกาสในการศึกษา อีกปัจจัยหนึ่งก็คือการขาดการบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพ แม้ว่าจะมีกฎหมายที่ห้ามใช้แรงงานเด็กแล้วในอินเดีย แต่ในทางปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยก็ยังคงมีความล่าช้าและไม่เข้มแข็ง การที่เด็กต้องทำงานในสภาพที่ไม่เหมาะสม ก็ส่งผลทำให้พวกเขาเสียโอกาสในการพัฒนาตนเอง และการที่ปัญหานี้ยังคงมีอยู่ ก็ทำให้เด็กจำนวนมากต้องทุกข์ทนทรมานในสภาพร่างกายและก็การทำงานที่ไม่เหมาะสม ปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยในเมืองใหญ่ สำหรับในเมืองใหญ่ของอินเดียอย่างเช่นมุมไบ เดลี และก็บังกาลอนะครับ ปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นปัญหาที่รุนแรงมาก เพราะว่าคนจำนวนมากต้องอาศัยอยู่ในสลัมหรือว่าที่พักชั่วคราวที่ไม่มีความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ไม่เหมาะสมการขาดที่อยู่อาศัยที่มีคุณภาพเนี่ยก็ส่งผลทำให้คนในเมืองใหญ่ต้องเผชิญกับความยากลำบากในการดำรงชีวิตและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคและปัญหาสุขภาพอื่นๆ โดยสาเหตุหนึ่งที่ปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยในเมืองใหญ่ยังคงมีอยู่ก็คือการเติบโตของประชากรและการย้ายถิ่นฐานของคนจากชนบทเข้ามาในเมือง เพราะการที่เมืองใหญ่มีโอกาสทางเศรษฐกิจมากกว่าชนบททำให้คนจำนวนมากย้ายเข้ามาในเมืองเพื่อทำงานและมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่เนื่องจากการขาดการวางแผนและก็การพัฒนาที่อยู่อาศัยที่เพียงพอทำให้คนจำนวนมากต้องอาศัยอยู่ในสลัมหรือพื้นที่ที่ไม่มีความปลอดภัย และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือการขาดการควบคุมและก็การบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างและการจัดการที่อยู่อาศัย การที่มีการก่อสร้างที่อยู่อาศัยอย่างไม่เป็นระเบียบและก็การขาดการบังคับใช้กฎหมายทำให้สลัมและก็พื้นที่ชั่วคราวยังคงเพิ่มขึ้นในเมืองใหญ่ โดยการที่คนจำนวนมากต้องอาศัยอยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นสลัมเนี่ยนะครับก็ส่งผลทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความยากลำบากในการดำรงชีวิตและสุขภาพที่อาจได้รับผลกระทบจากสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี การใช้แรงงานสัตว์ การทารุณกรรมสัตว์และก็การใช้แรงงานสัตว์เนี่ยเป็นปัญหาที่รุนแรงมากในอินเดีย โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทและอุตสาหกรรมการเกษตร สัตว์จำนวนมากถูกใช้แรงงานอย่างหนักและก็อยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นวัวที่ถูกใช้ในการไถนาในสภาพที่ไม่มีน้ำหรืออาหารที่เพียงพอ หรือการนำช้างมาใช้ในการท่องเที่ยวโดยไม่มีการดูแลที่เหมาะสม นอกจากนี้การฆ่าสัตว์เพื่อใช้ในพิธีกรรมต่างๆในศาสนานะครับ หรือว่าการบูชายัญก็ยังคงเป็นเรื่องธรรมดาในหลายพื้นที่ สาเหตุหนึ่งที่การทารุณกรรมสัตว์แล้วก็การใช้แรงงานสัตว์ยังคงมีอยู่ในอินเดียก็คือการขาดการศึกษาและความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิของสัตว์คนในชนบทที่ยากจนเนี่ยก็มักจะเห็นว่าสัตว์เนี่ยเป็นเพียงเครื่องมือในการทำงาน หรือว่าเป็นทรัพยากรที่ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่านั้น การที่พวกเขาขาดความรู้หรือว่าการเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลสัตว์ก็ทำให้สัตว์เนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานในสภาพการทำงานที่ไม่เหมาะสม และอีกปัจจัยหนึ่งก็คือประเพณีและความเชื่อทางศาสนา การที่สัตว์ถูกใช้ในการทำพิธีกรรมหรือว่าการบูชายัญก็เป็นผลมาจากความเชื่อที่หยั่งรากลึกในวัฒนธรรมและศาสนาของอินเดีย โดยการทารุณกรรมสัตว์ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ในสังคมทำให้การเปลี่ยนแปลงหรือว่าการแก้ไขปัญหานี้เป็นไปได้ยาก การที่สัตว์ต้องทนทุกข์ทรมานในสภาพร่างกายที่ไม่เหมาะสมก็เป็นผลมาจากการขาดการบังคับใช้กฎหมายและการขาดการสนับสนุนจากรัฐทางด้านของการดูแลและคุ้มครองสัตว์ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านมืดของคนอินเดียที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งด้านมืดทั้งหมดในคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าในประเทศอินเดียยังมีเรื่องราวด้านมืดอีกมากมาย ที่ผมเนี่ยไม่ได้เอามาพูดในคลิปวิดีโอนี้ โดยปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสังคมและประชาชนในอินเดียนะครับก็มีอยู่มากมาย อย่างเช่นการแบ่งแยกวรรณะ ความรุนแรงต่อผู้หญิง การเลือกปฏิบัติทางเพศ การใช้แรงงานเด็กและการขาดแคลนที่อยู่อาศัยในเมืองใหญ่ นอกจากนี้ก็ยังครอบคลุมปัญหาด้านการค้าประเวณี การค้ามนุษย์ การกดขี่ทางศาสนา การเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นผลมาจากความยากจน การขาดการศึกษาและการขาดการบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพ เอาละครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER เอ็กซ์ วัน กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ